สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่น่าทึ่งมากๆ คนหนึ่งในพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
จากข้อมูลของ suttas ดอท คอม ครับ คือเรื่องของพระอนุรุทธะ
อ๋อ ท่านที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เป็นเลิศด้านตาทิพย์หรือทิพยจักษุใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่เรื่องราวของท่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องคนมีพลังพิเศษนะ แต่มันคือการเดินทางที่แบบสุดขั้วมาก
อืม
ลองนึกภาพตามนะครับ จากเจ้าชายที่ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีมาก่อนในชีวิตเลย
ค่ะ
สู่การเป็นพระภิกษุที่ต้องต่อสู้กับเอ่ออุปสรรคในใจที่มันลึกซึ้งมากๆ เพื่อไปให้ถึงที่สุด
ใช่เลยค่ะ เส้นทางของท่านเป็นการพลิกจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่งจริง ๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจ้าชายที่สุขสบายขนาดนั้น ตัดสินใจสละทุกอย่าง
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ ท่านต้องผ่านกับดักทางใจอะไรบ้าง คือแม้กระทั่งหลังจากที่ได้ตาทิพย์มาแล้วก็ตาม ซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากๆค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพชีวิตตอนเด็กๆของท่านก่อนเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยค่ะ
ในบทความเล่าว่าท่านถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีเลิศ มีปราสาทสามฤดู ชีวิตนิดสมบูรณ์แบบมาก
ค่ะ จนมีเรื่องเล่าที่เอ่อเป็นตำนานเลย คือตอนที่ท่านเล่นพนันสกาแล้วแพ้ ก็เลยให้คนไปขอขนมจากพระมารดา
อ๋อ เรื่องนี้เคยได้ยินมาบ้างค่ะ
ค่ะ
ครับ แพ้ครั้งแรกก็ได้ขนมมา ครั้งที่สองสามก็ยังได้อยู่ แต่พอแพ้ครั้งที่สี่พระมารดาส่งสาสารกลับมาว่า นัตถิปวม
ซึ่งแปลว่า ขนมไม่มี
ใช่ครับ แต่ด้วยความที่คือทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนไงครับ ท่านกลับเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชื่อขนมชนิดใหม่
<laughs> ก็เลยให้คนกลับไปขอ
บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอขนมที่ชื่อว่าไม่มีมาหน่อย
โอ้โห มันเป็นฉากที่สะท้อนภาพชีวิตท่านได้ชัดมากเลยนะคะ คือห่างไกลจากความขาดแคลนโดยสิ้นเชิง
ครับผม
แต่ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แม้ว่าพระมารดาจะตั้งใจส่งถาดเปล่ามาเพื่อจะสอนแล้วนะ
ครับ
แต่ด้วยบุญบารมีเก่าของท่าน ว่ากันว่าพวกทวยเทพกลับเนรมิตขนมทิพย์ใส่ถาดมาให้เฉยเลย
โห แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องขนมทิพย์มหัศจรรย์อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสะดุดกับความจริงครั้งแรกในชีวิต แม้แต่คำว่าไม่มีก็ยังไม่เคยผ่านหู
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าชีวิตท่านห่างไกลจากความทุกข์จริง ๆ
เหมือนอยู่ในบับเบิลที่สมบูรณ์แบบมาก
ถูกต้องค่ะ จนจักรวาลต้องส่งขนมทิพย์มาเพื่อรักษาสภาพนั้นไว้ ซึ่งนี่แหละค่ะ ที่ทำให้จุดเปลี่ยนของท่านน่าสนใจขึ้นไปอีก
ชีวิตที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับ ไม่เคยได้ยินแม้แต่คำว่า ไม่มี มันยากจะจินตนาการจริง ๆ ว่า อะไรจะมาเป็นแรงผลักดันให้คนคนหนึ่งยอมทิ้งทุกอย่างไปได้
ค่ะ
อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญมาจากการสนทนากับพระเชษฐาของท่าน ก็คือเจ้าชายมหานามะ
อ๋อครับ
ที่ท่านมาบอกว่าในตระกูลศากยะของเราเนี่ย ยังไม่มีใครออกบวชตามพระพุทธเจ้าเลยนะ ควรจะต้องมีสักคน
ครับ
แล้วก็ยื่นคำขาดเลยค่ะ ว่าระหว่างเราสองคน ใครจะออกบวช
โอ้โห นึกว่าจะชวนกันไปบวชซะอีก นี่คือให้เลือกว่าใครจะไปคนหนึ่งต้องเสียสละว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตอนแรกพระอนุรุทธะก็ปฏิเสธบอกว่าท่านถูกเลี้ยงมาอย่างสุขสบาย ทนลำบากไม่ไหวหรอกให้พี่ชายไปเถอะ
ครับ
แต่เจ้าชายมหานามะก็อธิบายถึงภาระอันไม่มีที่สิ้นสุดของชีวิตฆราวาสให้ฟัง
พอพูดถึงภาระของฆราวาสผมนึกว่าเจ้าชายอย่างท่านจะไม่ต้องกังวลเรื่องไถนาหว่านข้าวนะครับ
โดยตรงอาจจะไม่ต้องทำเองค่ะ แต่พระเชษฐาท่านกำลังชี้ให้เห็นภาพที่มันใหญ่กว่านั้น
อืม
คือวงจรที่ไม่สิ้นสุดของความรับผิดชอบที่มันส่งต่อไปรุ่นสู่รุ่นนะคะ ไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือวัฏจักรของชีวิตที่ต้องดิ้นรนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ไถ หว่าน เกี่ยวนวด
แล้วก็ต้องทำซ้ำอีกในปีถัดไป
ใช่ค่ะ ไม่มีวันจบสิ้น ชั่วลูกชั่วหลาน
เป็นการอธิบายที่เห็นภาพมาก
และประโยคที่เปลี่ยนชีวิตพระอนุรุทธะก็คือตอนที่ท่านถามกลับไปว่า แล้วงานนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่
ครับ
พระเชษฐาตอบกลับมาสั้นๆว่า ไม่มีวันสิ้นสุด คำนี้แหละค่ะที่กระแทกใจท่านอย่างจัง
โอ้
มันทำให้ท่านตระหนักถึงวงจรของความเหนื่อยยากที่ไม่รู้จบ ทั้งในชีวิตนี้และในสังสารวัฏ มันคือการเห็นความจริงของทุกข์หรือดุขะเป็นครั้งแรกจริง
แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้อยากออกจากวงจรนี้ทันที
ๆ ถูกต้องค่ะ
หลังจากนั้นท่านก็ตัดสินใจออกบวชเลย แต่ก็ไม่ง่ายใช่ไหมครับ เพราะต้องไปชวนเจ้าชายภัททิยะ ซึ่งเป็นสหายและเป็นผู้ปกครองแคว้นอยู่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ และท่านก็ทำสำเร็จด้วยนะ ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่ชวนเจ้าชายศากยะไปอีกหลายองค์เลย
อ๋อครับ
รวมถึงอุบาลี ซึ่งเป็นช่างตัดผมประจำราชสำนักด้วย
ครับผม
จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ ตอนที่ไปขออุปสมบทนะคะ พวกเจ้าพระชายได้ทูลขอให้พระพุทธเจ้าบวชให้อุบาลีก่อน
ครับผม
เพื่อที่พวกท่านซึ่งเป็นวรรณกษัตริย์ จะได้กราบไหว้อุบาลีในฐานะผู้มีพรรษาสูงกว่า เป็นการขจัด มานะหรือความถือตัวของตัวเองลงตั้งแต่ก้าวแรกเลย
เป็นการเริ่มต้นเส้นทางนักบวชที่ทรงพลังมากครับ ทีนี้พอท่านบวชแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยในการบรรลุทิพยจักษุ
ใช่ค่ะ
คือความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินสายตามนุษย์ แต่เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าแม้แต่ได้ตาทิพย์แล้วก็ยังไม่จบเหรอครับเนี่ย
ยังค่ะ
ผมนึกว่าพอได้พลังพิเศษแบบนี้แล้วก็น่าจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วซะอีก
นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดในเรื่องราวของท่านเลยค่ะ
ครับ
การได้ทิพยจักษุเนี่ย เป็นความสามารถทางจิตขั้นสูง หรือที่เรียกว่าอภิญญา แต่มันยังเป็นแค่โลกิยะ คือยังไม่ทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้
อ๋อ
ท่านเล่าว่าเวลาทำสมาธิจะเห็นแสงสว่าง เห็นรูปทิพย์ต่างๆ แต่แล้วมันก็หายไป ทำให้จิตใจไม่สงบ
เหมือนได้เครื่องมือที่ทรงพลังมาแต่ยังใช้ไม่เป็น หรือยังไม่เข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของมัน
ใช่เลยค่ะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นถึงอุปสรรคที่เรียกว่า อุปกิเลส สิบเอ็ด ประการ
ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนเมฆหมอกที่มาบดบังจิตใจ เช่น ความลังเลสงสัย ความไม่ใส่ใจ ความง่วง ความฟุ้งซ่าน หรือแม้กระทั่งความปลาบปลื้มใจที่เกิดขึ้นเมื่อทำสมาธิได้ดี
อ๋อ จุดนี้อันตรายมากนะครับ
อันตรายมากค่ะ มันเหมือนกับเวลาเรานั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่า โอ้โห วันนี้จิตนิ่งจังเลย
ครับ พอคิดแบบนั้นตุ๊บ
ความนิ่งมันหายไปเลยค่ะ เพราะเราไปยึดติดกับมันเข้าแล้ว
เข้าใจเลยครับ แล้วท่านก้าวข้ามเรื่องนี้ไปได้ยังไงครับ
ท่านต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยค่ะ มีอีกครั้งที่ท่านไปปรึกษาพระสารีบุตร เล่าด้วยความคับข้องใจว่าท่านครับ ข้าพเจ้ามีตาทิพย์มองเห็นได้เป็นพันโลกธาตุ มีความเพียรไม่ย่อท้อ มีสติมั่นคง แต่ทำไมจิตใจก็ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสเสียที
เป็นคำถามที่น่าเห็นใจมากนะครับ เหมือนทำทุกอย่างที่ควรทำแล้วแต่ยังไปไม่ถึงไหน
และคำแนะนำของพระสารีบุตรก็เฉียบคมมากค่ะ ท่านชี้ไปที่กับดักทางความคิดที่แยบยลสามข้อ
ครับ
ท่านบอกว่าอย่างแรกเลย การที่ท่านยังนึกถึงตาทิพย์ของตัวเองอยู่ มันคือความยึดติดในความสามารถของตัวเอง เป็นมานะ หรือความถือตัวแบบละเอียดอ่อน
อ๋อ เหมือนคนที่เก่งมากๆ แล้วก็เผลอชื่นชมความเก่งของตัวเองในใจ
ใช่ค่ะ ข้อสอง การที่ท่านคิดถึงความเพียรที่ไม่ย่อท้อของตน นั่นคืออุทธัจจะหรือความฟุ้งซ่าน คือแทนที่จะอยู่กับปัจจุบันกลับไปคิดถึงการกระทำของตัวเอง
อืม
และข้อสาม การที่ท่านคิดว่าจิตยังไม่หลุดพ้น นั่นคือกุกุจจะหรือความรำคาญใจ ความกังวล ซึ่งก็เป็นกิเลสอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห เหมือนโดนชี้จุดบอดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะ คือสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของตัวเอง
ค่ะ
กลับกลายเป็นตัวฉุดรั้งไปเสียเอง
ใช่ค่ะ พระสารีบุตรจึงแนะนำให้ละวางความคิดทั้งสามอย่างนี้เสีย แล้วมุ่งตรงไปยังเป้าหมายสุดท้าย คืออมตะธาตุหรือนิพพานไปเลย ไม่ต้องแวะชื่นชมข้างทาง
ครับ
จนในที่สุดท่านก็บรรลุอรหันต์หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาปรากฏในนิมิต และสอนมหาปุริสวิตกข้อที่แปด
ซึ่งข้อนั้นคืออะไรครับ
หลักการง่ายๆเลยค่ะ คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีไว้สำหรับคนที่ลงมือทำทันที และยินดีในความไม่เนิ่นช้า
ครับ
ไม่ใช่สำหรับคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง หรือคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ ที่เราเรียกว่าปปัญจานั่นแหละค่ะ พอท่านได้ฟังและนำไปปฏิบัติ ในพรรษานั้นเองท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
พอจะสรุปแนวทางการปฏิบัติของท่านได้ไหมครับว่า ท่านเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
แนวทางของท่านมีสองส่วนที่โดดเด่นมากค่ะ คือหนึ่งทิพยจักร และสองคือการเจริญสติปัฏฐานสี่
ครับ
ท่านกล่าวเสมอว่าที่ท่านได้อภิญญาชั้นสูง ก็เพราะอาศัยการเจริญสติปัฏฐานสี่นี่แหละเป็นฐาน
ปกติเราจะได้ยินว่า สติปัฏฐานสี่เป็นทางไปสู่นิพพาน แต่ท่านเอามาใช้พัฒนาพลังจิตได้ยังไงครับ มันเชื่อมกันตรงไหน
มันเชื่อมกันที่สมาธิที่คมชัดมากๆค่ะ
อ๋อ
การเจริญสติปัฏฐานคือการเอาจิตไปจดจ่อกับกาย ความรู้สึก จิต และธรรมะอย่างต่อเนื่อง พอจิตมันนิ่งและมีกำลังมหาศาลจากสมาธิระดับสูงแล้ว ก็สามารถนำกำลังจิตนั้นไปใช้พัฒนาอภิญญาได้
เหมือนการลับมีดจนคมกริบ และจะเอาไปใช้ตัดอะไรก็ได้
ใช่เลยค่ะ ท่านยังบอกด้วยว่าการเจริญสติเนี่ยแหละที่ทำให้ท่านระงับเวทนาอันเจ็บปวดจากความเจ็บป่วยในช่วงท้ายของชีวิตได้ด้วย
แล้วในด้านชีวิตส่วนตัวล่ะครับ ท่านเป็นคนแบบไหน
ท่านดูจะชอบความสงบ สันโดษ และปฏิบัติธุดงควัตรอย่างเคร่งครัดมาก
ครับ
เช่น ใช้แต่ผ้าบังสุกุล และถืออิริยาบถนั่งเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดจากสังคมเสียทีเดียวนะคะ
อ๋อ
มีเรื่องเล่าที่น่าประทับใจมากตอนที่ท่านไปอยู่กับสหาย คือพระนันทิยะและพระกิมพิละในป่า
อยู่กันสามคนในป่านี่น่าจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
แต่กลับไม่มีเลยค่ะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสถามว่าทำอยู่อย่างไรถึงสามัคคีกันได้ขนาดนี้
ครับ
ท่านตอบว่า ข้าพระองค์คิดเสมอว่า เป็นลาภของเราหนอที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์เช่นนี้
อืม
ท่านจะตั้งเมตตากายกรรม วจีกรรม มโนกรรมต่อสหายเสมอ และที่สำคัญคือ ท่านยึดหลักว่า เราจะละความต้องการของตน แล้วทำตามความต้องการของท่านเหล่านี้
โอ้โห เป็นหลักการอยู่ร่วมกันที่ลึกซึ้งมากคือ ทุกคนยอมลดอัตราของตัวเองลงเพื่อส่วนรวม
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่า ถึงแม้กายจะต่างกัน แต่ใจเป็นหนึ่งเดียวกันเลย
ครับ
และมีอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงถึงความเข้มแข็งทางจิตใจของท่านอย่างที่สุด คือตอนที่ไปพักแรมในโรงพักคนเดินทาง แล้วเจ้าของโรงเตี๊ยมซึ่งเป็นผู้หญิงมาหลงรักท่าน
แล้วก็พยายามยั่วโยนท่านทุกวิถีทาง
ใช่ค่ะ
แล้วท่านทำยังไงครับ
ท่านเพียงแค่นิ่งเฉยค่ะ ไม่พูดไม่แสดงอาการใด ๆ ทั้งสิ้น จนกระทั่งฝ่ายหญิงยอมแพ้ไปเอง
ครับ
แล้วก็ตระหนักได้ว่าน่าอัศจรรย์จริงหนอที่บุรุษมากมายยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้เรามา แต่พระสมณะรูปนี้ที่เราเสนอให้เองกลับไม่ปรารถนาเลย
ความนิ่งสงบของท่านไม่เพียงแต่ช่วยตัวท่านเองนะครับ
แต่ยังเปลี่ยนใจของผู้หญิงคนนั้นให้กลับมาขอขมา และกลายเป็นอุบาสิกาในที่สุด เป็นพลังของความไม่ตอบโต้ที่ส่งพลังมากจริง ๆ ค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของชีวิตท่านกันบ้าง พระอนุรุทธะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในช่วงที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานใช่ไหมครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเข้าสมาธิลึกที่เรียกว่านิโรธสมาบัติ
ครับ
ซึ่งเป็นภาวะที่ดับสัญญาและเวทนาทั้งหมด พระอานนท์ซึ่งอยู่ตรงนั้นเข้าใจผิดว่าพระองค์ปรินิพพานแล้ว
ซึ่งก็คงทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายไม่น้อย
ใช่ค่ะ แต่พระอนุรุทธะซึ่งมีทิพยจักษุได้ทักท้วงขึ้นมาทันทีว่า ยังไม่ใช่ ท่านยังไม่ปรินิพพาน แต่กำลังเข้าสู่นิโรธสมาบัติ
โอ้โห แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการหยั่งรู้สภาวะจิตที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ สามารถแยกแยะภาวะจิตที่ละเอียดอ่อนพิสุทธิ์ได้
และหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานจริง ๆ แล้ว ในขณะที่พระภิกษุรูปอื่น ๆ โดยเฉพาะพระที่ยังไม่บรรลุอรหันต์กำลังโศกเศร้าร่ำไห้กัน ท่านก็เป็นหลักให้กับทุกคน
ถูกต้องค่ะ ท่านเป็นผู้ที่คอยเตือนสติทุกคนว่า อย่าเลย อย่าเศร้าโศกไปเลย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอนไว้แล้วใช่ไหมหรือ ว่าทุกสิ่งอันเป็นที่รักย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลัดพรากเป็นธรรมดา
เป็นการดึงทุกคนกลับมาสู่หลักอนิจจัง
ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนเลยค่ะ
นอกจากนี้ท่านยังทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ประสานงานกับโลกทิพย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในสถานการณ์นั้น ท่านสามารถสื่อสารกับเหล่าทวยเทพ และเข้าใจความประสงค์ของเทพยดาในเรื่องการจัดพิธีถวายพระบรมศพได้
ครับ
ถือเป็นผู้เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกทิพย์ในเหตุการณ์สำคัญนั้น และยังมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้พระอานนท์เร่งความเพียรจนบรรลุอรหันต์ได้ทันก่อนการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งด้วย
เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของพระศาสนาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดเลย
จริง ๆ ค่ะ
และท่านละสังขารที่ไหนครับ
ท่านละสังขารอย่างสงบที่หมู่บ้านเวลุวะ แคว้นวัชชีค่ะ ถือการเป็นการปิดฉากชีวิตที่สมบูรณ์แบบของอริยสาวกองค์สำคัญ
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมา จะเห็นได้ว่าชีวิตของพระอนุรุทธะคือการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากเจ้าชายผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มี
ค่ะ
สู่การเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด้านทิพยจักษุ
สิ่งสำคัญที่ได้จากเรื่องราวของท่าน ไม่ใช่แค่ความมหัศจรรย์ของตาทิพย์นะคะ แต่คือบทเรียนที่ว่า แม้จะมีอภิญญาสูงส่งเพียงใด
ครับ
อุปสรรคที่แท้จริงที่ต้องเอาชนะก็คือกิเลสอันละเอียดอ่อนในใจเราเองนี่แหละค่ะ
อืม
ทั้งความถือตัวในความสามารถหรือมานะ ความฟุ้งซ่านไปกับความสำเร็จในอดีต หรืออุทธัจจะ และความกังวลใจในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงหรือกุกุจจะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญบนเส้นทางของการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม
ใช่เลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากครับ
และเรื่องราวนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดต่อนะคะว่า
ครับ
อะไรคือความแตกต่างระหว่างการมีพลังพิเศษ กับการมีปัญญาที่นำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง
อืม
และในชีวิตของเราเอง เรามักจะเผลอให้คุณค่ากับการวิ่งไล่ตามพลังพิเศษ อย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสามารถหรือชื่อเสียง มากกว่าการหันกลับมาจัดการกับกิเลสละเอียดอ่อนในใจตัวเองหรือเปล่าคะ